พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.1 ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
พยัญชนะไทยมี 44 ตัว ได้แก่ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน ฆอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอประตัก ฐอฐาน ธอมณโฑ ฒอผู้เฒ่า ณอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก
สระในภาษาไทยแบ่งตามการออกเสียงดังนี้นะครับ สระเสียงสั้น อะ อิ อึ อุ เอะ แอะ อ เอ เอีย เอือ อัว โอ อำ ไอไม้ม้วน ไอไม้มลาย เอา สระเสียงยาว อา อี อือ อู เอ แอ อ เอ เอีย เอือ อัว โอ มาดูวรรณยุกต์กันนะครับ วรรณยุกต์มีสี่รูปได้แก่ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวานะครับ
มาดูตัวเลขไทยกันนะครับ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9